บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่ยี่สิบสี่เดือนตุลาคมในหัวข้อเรื่อง ไม่ย่อท้อ และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏใน พระธรรม สองโครินธ์บทที่สี่ ข้อสิบหกถึงข้อสิบแปดนะครับ พระธรรมสองโครินธ์บทที่สี่ ข้อสิบหกถึงข้อสิบแปด ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า เหตุฉะนั้นเราจึงไม่ย่อท้อ จึงแม้ว่ากายภายนอกของเรากำลังทรุดโทรมไป แต่จิตใจภายในนั้นก็ยังคงจำเริญขึ้นใหม่ทุกวัน เพราะว่าการทุกข์ยากเล็กๆน้อยๆของเราซึ่งเรารับอยู่ประเดี๋ยวเดียวนั้น จะทำให้เรามีศักดิ์ศรีถาวรมากหาที่เปรียบไม่ได้ เพราะว่า เราไม่ได้เห็นแก่สิ่งของที่เรามองเห็นอยู่ แต่เห็นแก่สิ่งของที่มองไม่เห็น เพราะว่า สิ่งของซึ่งมองเห็นอยู่นั้นเป็นของไม่ยั่งยืน แต่สิ่งซึ่งมองไม่เห็นนั้นก็ถาวรนิรันดร์ ฉันจำช่วงเวลาที่โดโรธีแม่ของฉันมีสุขภาพแข็งแรงไม่ได้เลย เพราะตลอดหลายปีในฐานะผู้ป่วยโรคเบาหวานที่ควบคุมได้ยาก ระดับน้ำตาลในเลือดของแม่ไม่คงที่อย่างรุนแรง เกิดภาวะแทรกซ้อนขึ้นและไตที่เสียหายของแม่จำเป็นที่จะต้องได้รับการฟอกไตอย่างถาวร โรคระบบประสาทและก็กระดูกที่หักทำให้ต้องใช้รถเข็นสายตาของแม่เริ่มเสื่อมลงจนบอดสนิท แต่ขณะที่ร่างกายของแม่ล้มเหลว ชีวิตการอธิษฐานของท่านก็เข้มแข็งขึ้นอย่างมากมาย แม่ใช้เวลาหลายชั่วโมงในการอธิษฐานเผื่อผู้อื่น ที่จะได้รู้จักและสัมผัสถึงความรักของพระเจ้า ถ้อยคำแสนประเสริฐในพระคัมภีร์ยิ่งหวานชื่นขึ้นสำหรับท่าน ก่อนที่การมองเห็นจะเลือนหายไป แม่เขียนจดหมายถึงมาจอรี ซึ่งก็เป็นน้องสาวของแม่พร้อมกับข้อพระคำจากพระธรรมสองทิโมธีบทที่สี่ซึ่งมีข้อความดังนี้ว่า เราจึงไม่ย่อท้อถึงแม้ว่ากายภายนอกของเรากำลังทรุดโทรมไป แต่จิตใจภายในนั้นก็ยังคงจำเริญขึ้นใหม่ทุกวัน เช่นเดียวกันอัครทูตเปาโลรู้ว่าการย่อท้อนั้นง่ายเพียงใดในพระธรรมสองโครินธ์บทที่สิบเอ็ด ท่านบรรยายถึงชีวิตตนเองว่าเป็นชีวิตที่มีอันตราย มีความทุกข์ทรมานและการสูญเสีย แต่ท่านกลับมองว่าปัญหาต่างๆเหล่านั้นเป็นแค่เพียงชั่วคราวเท่านั้นและท่านก็หนุนใจให้เราคิดไม่เพียงแค่ในสิ่งที่เราเห็นแต่ในสิ่งที่เรามองไม่เห็นด้วยนั่นคือสิ่งซึ่งถาวรนิรันดร์ ไม่ว่าจะมีสิ่งใดเกิดขึ้นกับเราก็ตาม พระบิดาที่รักของเรายังคงให้จิตใจภายในของเราจำเริญขึ้นใหม่ทุกวัน นั่นก็เพราะว่าพระองค์ทรงสถิตอยู่กับเราอย่างแน่นอน พระองค์ทรงอยู่ใกล้แค่เพียงลมหายใจโดยผ่านของประทานแห่งการอธิษฐาน และพระสัญญาของพระองค์ที่จะประทานกำลังความหวังและความชื่นชมยินดีแก่เรานั้นยังคงเป็นจริงอยู่เสมอ และสำหรับในช่วงเวลานี้ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่าน ลองใช้เวลาคิดและใคร่ครวญดูว่า สิ่งใดที่ทำให้คุณหมดกำลังใจหรือย่อท้อ และ พระคัมภีร์ข้อใดบ้างที่ช่วยหนุนใจคุณมากเป็นพิเศษ และมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันนะครับช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า พระบิดาผู้ทรงประเสริฐพระองค์เจ้าข้า ขอบพระคุณพระองค์สำหรับความรักมั่นคงที่ทรงมีต่อข้าพระองค์เสมอ และการยืนยันในการประทับอยู่ด้วยของพระองค์ไม่ว่าจะเป็นวันนี้ และในทุกๆวันตลอดชั่วนิรันดร์กาล จึงอธิษฐานขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีความประสงค์ต้องการสมัครเข้าร่วมเป็นสมาชิกกับภารกิจมานาประจำวันเพื่อติดต่อขอรับหนังสือเฝ้าเดี่ยวมานาประจำวันซึ่งไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ หรือต้องการ ส่งกำลังใจให้คำแนะนำติชมบอกกล่าวกันเข้ามาผ่านช่องทางดังต่อไปนี้นะครับจดหมายหรือไปรษณียบัตรจากหน้าซองส่งถึงภารกิจมานาประจำวัน ตู้ปนสามห้าปนฟหัวหมาก กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองสี่สาม ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย โอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี แล้วก็สามารถสอบถามพูดคุยเพิ่มเติมได้ผ่านทางหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก เจ็ด และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับหมดเวลาสำหรับวันนี้กลับมาพบกันได้ใหม่ในโอกาสครั้งต่อไป ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
เหน็ดเหนื่อยเพียงใดหัวใจสู้ทน ฝ่าแดดลมฝนเหน็บหนาวสักเท่าใด ยังมั่นคงเสมอ จะไม่กลัวหวั่นเกรงสิ่งใด เพราะว่าในหัวใจ ศรัทธาในองค์พระเยซู จะต่อสู้ด้วยเต็มกำลัง จะแข่งขันจนถึงที่สุด จะไม่หยุด หากยังก้าวไปไม่ถึง ก้าวต่อไปมุ่งสู่เส้นชัยก้าวไปให้ถึง ไม่หวนคำนึงเรื่องที่ผ่านมาให้มันผ่านไป จะทำวันนี้ให้ดี จนสิ้นสุดลมหายใจ หมดทั้งกายทั้งใจชีวิตที่มี กี่หมื่นขวากน้ำจะไม่ครามกลัว แม้มือสลัวจนสุดขอบฟ้า พระองค์เป็นความหวัง ดังตะวันสาดแสงส่องมา ฟื้นจิตวิญญาณข้า สุดทางไม่มีวันเสื่อมคลาย จะต่อสู้ด้วยเต็มกำลัง จะแข่งขันจนถึงที่สุด จะไม่หยุด หากยังก้าวไปไม่ถึง ก้าวต่อไปมุ่งสู่เส้นชัยก้าวไปให้ถึง ไม่หวนคำนึงเรื่องที่ผ่านมาให้มันผ่านไป จะทำวันนี้ให้ดี จนสิ้นสุดลมหายใจ หมดทั้งกายทั้งใจชีวิตที่มี จะต่อสู้ด้วยเต็มกำลัง จะแข่งขันจนถึงที่สุด จะไม่หยุด หากยังก้าวไปไม่ถึง ก้าวต่อไปมุ่งสู่เส้นชัยก้าวไปให้ถึง ไม่หวนคำนึงเรื่องที่ผ่านมาให้มันผ่านไป จะทำวันนี้ให้ดี จนสิ้นสุดลมหายใจ หมดทั้งกายทั้งใจชีวิตที่มี ก้าวต่อไปมุ่งสู่เส้นชัยก้าวไปให้ถึง ไม่หวนคำนึงเรื่องที่ผ่านมาให้มันผ่านไป จะทำวันนี้ให้ดี จนสิ้นสุดลมหายใจ หมดทั้งกายทั้งใจชีวิตที่มี จะทำวันนี้ให้ดี จนสิ้นสุดลมหายใจ หมดทั้งกายทั้งใจชีวิตที่มี